ชมที่กำลังติดตาม Facebook เพจไทยคู่ฟ้าของรัฐบาลอยู่ในขณะนี้นะคะ ทีมงานไทยคู่ฟ้าขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่การติดตามการถ่ายทอดสดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางไปตรวจราชการจังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองค่ะ โดยประเด็นสำคัญของการตรวจราชการในครั้งนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะคะ ซึ่งในวันนี้จังหวัดสกลนครก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลนะคะ ที่ส่งผลให้จำนวนประชากรที่มีเป้าหมายตาม ที พี แมป ของจังหวัดสกลนครมีแนวโน้มลดลงนั่นเองนะคะ ประกอบกับจังหวัดสกลนครมีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะคะในการ ส่งเสริมปศุสัตว์มูลค่าสูงนะคะ รวมถึงการต่อยอดพัฒนาเพิ่มมูลค่าในทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ รวมถึงการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญที่มีศักยภาพในเชิงธรรมชาติ เชิงธรรมะ และเชิงวัฒนธรรมประเพณีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ที่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่กันค่ะ
ในนามของจังหวัดสกลนครขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะเข้าสู่มหานครแห่งคนสวยนะคะสกลนครด้วยความยินดียิ่งค่ะ วันนี้พวกเราดีใจนะคะที่คุณตู่มาเยือนพวกเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนต้องการให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมกับคณะนะคะวันนี้นายกสู้ๆค่ะ กิจกรรมของจังหวัดสกลนครในวันนี้นะโรงพยาบาลพระอาจารย์พระอาจารย์โรนะคะก็จะเป็นการ การยากจนและการพัฒนาผลิตสมุนไพรไทยยาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเกษตรคุณภาพสูงของจังหวัดสกลนครค่ะและในโอกาสนี้ท่านขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนางสุรีรัตน์เทพผาได้กล่าวต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี
กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านชัยพุทธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และคณะที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางชลิทัศน์เทพปานผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ
ไม่มีใครวางเลยนะ
ได้เดินทางมาจังหวัดสกลนค้ร
โอ ย
เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ
ทำไม่ได้อ่ะ แหมนี่ไงอันนี้ยังแตกเลยนี่ไง
พี่น้องประชาชนชาวสกลนคร ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คลี่คลายลง เมื่อครั้งที่จังหวัดสกลนครเกิดมหาอุทกภัยจากพายุเซินกา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร ในครั้งนั้นท่านได้กรุณาจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดสกลนครหลายโครงการ ทำให้ปีต่อมาจังหวัดสกลนครไม่มีสถานการณ์ภัยแล้งถึง สี่ ปี และพื้นที่เกิดอุทกภัยลดลงโดยลำดับ ในช่วงเวลานั้น จังหวัดสกลนครมีประชาชนที่ตกเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐานอยู่จำนวน สองหมื่นสี่พัน กว่าคน รัฐบาลได้กำหนดแนวทางที่ต้องทำให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งจังหวัดสกลนครส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นจังหวัดที่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง สามร้อย โครงการ มีศูนย์ศิลปาชีพจำนวน เจ็ด แห่ง มีโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริจำนวน แปด ฟาร์ม ทำให้ประชาชนมีศักยภาพด้านการเกษตร จังหวัดสกลนครจึงให้ความสำคัญในการพัฒนาการเกษตร เนื่องจากสามารถเพิ่มรายได้และแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับประชาชนส่วนใหญ่ของจังหวัดได้โดยตรง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาการเกษตรสู่เกษตรมูลค่าสูง เพื่อความมั่นคงและยั่งยืน เป็นมหานครแห่งพฤกษเวช ในวันนี้จังหวัดสกลนครมีสินค้าที่มีรายได้สูง ได้แก่ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ยางพารา โคขุน ผ้าย้อมคาม และสมุนไพร ในปีที่ผ่านมาจังหวัดสกลนครขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลเป็นอย่างสูงที่อนุมัติงบประมาณในการสนับสนุนจัดหาเครื่องจักรเพื่อการเกษตรและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ สิบแปด กลุ่มและสหกรณ์การเกษตรสองแห่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ